จากคะแนนเต็ม 10 ในการสำรวจความสุขในชีวิตและความพึงพอใจในชีวิตของคนไทยทั่วประเทศ โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ผ่านกลุ่มตัวอย่างอายุ 15 ปีขึ้นไปจำนวน 54,100 รายนะคะ ผลการสำรวจก็พบว่าคนในจังหวัดบึงกาฬคือผู้ที่มีความสุขในชีวิตและความพึงพอใจในชีวิตมากที่สุดในประเทศ คือได้คะแนนประมาณ 9.15 ทั้งสองด้านค่ะ ส่วนอันดับที่ 2 เป็นคนในจังหวัดพังงาทั้งสองด้านเช่นกันนะคะ นั่นก็คือได้คะแนนที่ 8.85 เช่นเดียวกับอันดับที่ 3 นะคะ ก็คือจังหวัดระนองที่ได้คะแนนความสุขในชีวิต 8.39 และความพึงพอใจในชีวิตที่ 8.30 ค่ะ ส่วนอันดับที่ 4 เริ่มมีจังหวัดที่ไม่ได้ครองตำแหน่งทั้งสองด้านแล้วนะคะ นั่นก็คือจังหวัดตรังได้อันดับ 4 ในด้านของความสุขในชีวิตด้วยคะแนน 8.36 ขณะที่ด้านความพึงพอใจในชีวิตอันดับที่ 4 ค่ะ เป็นจังหวัดสกลนครที่ได้คะแนน 8.26 ค่ะ ขณะที่อันดับที่ 5 จังหวัดมหาสารคามค่ะ ได้คะแนนความสุขในชีวิต 8.35 ส่วนความพึงพอใจในชีวิต จังหวัดพะเยาได้คะแนน 8.13 การสำรวจนี้นะคะเป็นการสำรวจครบทั้ง 77 จังหวัด ซึ่งจังหวัดที่ได้คะแนนทั้งสองด้านต่ำที่สุดก็คือจังหวัดนราธิวาสได้คะแนน 6.82 และ 6.74 แต่ไม่สามารถสรุปได้นะคะว่าปัญหาความรุนแรงใน 3 จังหวัดชายแดนใต้และ 4 อำเภอของจังหวัดสงขลาเป็นเหตุให้ความสุขและความพึงพอใจของคนในพื้นที่เหล่านี้ต่ำกว่าจังหวัดอื่นๆ เนื่องจากว่าจังหวัดสงขลาค่ะได้อันดับที่ 20 ของการสำรวจทั้งสองด้าน ส่วนจังหวัดยะลาได้อันดับที่ 25 ค่ะ เฉพาะในความสุขในชีวิต ขณะที่ความพึงพอใจในชีวิต จังหวัดยะลาติดอันดับ 14 ทางด้านของจังหวัดปัตตานีได้คะแนนความสุขลำดับที่ 31 และลำดับ 37 ในด้านความพึงพอใจในชีวิตค่ะ